สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาทานอาหารนอกบ้านค่ะทุกคน โกสีหมี่เหรอเนี่ย โอ้โห อร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนต้องขอบคุณนะคะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะ โอ้ความวันนี้ขอจิบนิดนึงนะสักแก้วหนึ่งทุกคน อืม ขอจิบนิดนึงอาชิมหน่อย นี่ค่ะ กุ้งค่ะ ตัวใหญ่ๆ ดูฉันกิน เต็มปากเต็มคำอุ้ยหางหางเคี้ยวไปเลยเคี้ยวไปเลยเคี้ยวไปนั่นเจียว ฟันดีๆ ไปกลัวอะไรล่ะ <laughs> กุ้งเนื้อนุ่มๆนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมีอะไรบ้างก็หลายๆอย่างกับข้าวที่นี่ก็อร่อยมากเลยนะทุกคน อืม อร่อยอร่อย อร่อยทุกอย่างค่ะ เนี่ยจะโอ้ยฉันก็กินใหญ่เลยนะคะ ทุกคนหิวอยู่ด้วยนะคะ อืม จิบบางๆ <laughs> จิบเบียร์บางๆนะคะ ทุกคนกินไปอากุ้งอีกแล้วหนึ่งนิสัยฉันนะดูสิเนี่ยช้อนบ้างตะเกียบบ้าง ไม่สะใจทุกคนใช้มือบ้าง <laughs> กันเองไงทุกคนมากันแบบกันเองทั้งนั้นไม่สนใจอะไร กินไปสิคะ อืมนี่ไง ดู ดูฟันดีๆเคี้ยวไปเลย กุ้งทั้งตัวนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง มีสลัดกุ้งด้วยเนาะในต้มยำก็มีกุ้ง <laughs> วันนี้มีกุ้งเยอะ กินกุ้งหลายตัวเลยฉันวันนี้ <laughs> กินไป กินไปเต้นไปค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่เอาอีกแล้ว เอาเลยกุ้งอีกตัวหนึ่งโอ้โหนี่ใช้มือแล้วนะจ๊ะตอนนี้ โอ้โหอันนี้คือ สลัดกุ้ง สลัดกุ้งอุ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไก่มะนาวทุกคน ไก่มะนาวนี่ก็โอ้ยเป็นเนื้อไก่ทอดนุ่มๆนุ่มๆทุกคนโอ้ยอร่อยมาก ฉันชอบเมนูนี้มากเลยไก่มะนาวเนอะนี่ต้องมะนาวด้วย มะนาววางลงไปเลยค่ะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ อันนี้คือผักชีผักชีผักชีใบเลื่อยทอดนะคะผักชีใบเลื่อยเลื่อยทอดนะคะ นี่ค่ะอ้ำนั่นเชียว มันต้องอย่างนี้สิขอบใจกินนะนะไอหนึ่งมันขอบใจกินนะนะดูสินะอ้ำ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 เออชอบเมนูนี้มากเลยทุกคน เออ อร่อยนะคะ อืม เนื้อไก่นุ่มมากเลยเขาทอดยังไงวะนุ่มนุ่มทุกคน อืม นั่น แล้วก็แบบมะนาวสไลด์เนาะตัดไปแบบไม่เลี่ยนทุกคน อร่อยมากแล้วก็ผักชีใบเลื่อยเมื่อกี้นี่หอมอร่อยทอดอร่อยมากเลยทุกคน นี่นี่ก็กินไป วันนี้ก็มากันหลายคนนะคะ นี่นี่ว้ายทำมะนาวหล่นไปเลย ฉันชอบกินมะนาวโอ้เขาเขาทักกันบอกโอ้โหกินมะนาวทีสองชิ้นเลยเหรอเลยตกใจไงเลยมาทำมะนาวหล่นนะคะ <laughs> ตะเกียบหยิบขึ้นมา อ้าม ไม่พลาดค่ะ ขอบใจกินนะนาเห็นไหม เออ นี่จ้ะเอาอีกแล้วอีกคำหนึ่งเห็นไหมกินอันนี้เยอะ <laughs> กินอันนี้หลายคำมากทุกคนชอบชอบ เมนู <laughs> ไก่มะนาวไก่มะนาว อร่อยอร่อยนะคะนี่อันนี้ก็กินอีกแล้วอ๋อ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  นี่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  กินเข้าไป อ๋ออิ่ม อิ่มแล้วเนี่ยทุกคน เริ่มอิ่มแล้วหลายคำแล้วอืมอืม โอ้โหวันนี้มากินโดยเฉพาะนะคะกินแบบมีความสุขค่ะเห็นไหมขอบใจกิน นั่นเคี้ยวดูเคี้ยวเอาอีกคำนึงอันนี้ผักสลัดบ้างอะไรบ้างเนาะปนๆ จิ้มไปน้ำจิ้มเลยทุกคน กินผักไปบ้างนะคะจะได้สวยๆนั่นเชียวเออนั่นนั่นนั่นขอบใจทำเผ็ดแต่เซ่จิ้มไปน้ำจิ้มเมื่อกี้นี่คุณป้านะคะคุณป้าพรนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> ก็มากันหลายๆคนค่ะทุกคนนี่เลยค่ะคุณป้าพรเป็นเจ้าภาพเลี้ยงนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณป้าแล้วก็มาร้านนี้เลยค่ะร้านรักนะคะร้านรักค่ะทุกคนอยู่ที่ร้านรักอันนี้พี่แดงพี่แดงพี่แดงอันนี้นี่ยังมีไฟอยู่นะคะคนนี้ดูทำหน้าซาซิมิค่ะซาซิมิค่ะร้าน